สวัสดีครับยินดีเข้าสู่ช่องพังมะนาวพายทองคำนะครับผมวันนี้ออนทัวร์เนาะ นู่นน้องทองคำ น้องทองคำเดินออกก่อนวันนี้เงียบมากเลย <laughs> เป็นจังไดเนาะคือเงียบแท้เนาะอีพ่ออีแม่เอ้ยวันนี้ ทำไมเงียบมากเลย อ้าวกินกล้วยก่อนแล้ว ครับรอกินกล้วยก่อน ว้าว สวัสดีค่ะก่อนเริ่มมะนาว สวัสดีค่ะมีคุณพ่อเอากล้วยมาให้เนาะ ครับ
ลอดท้องช้าง100ในบ่ป๋า
ได้อยู่ครับผมเก็บดอกไม้มาคู่นึงครับผม
ครับเฮ็ดพิธีผม
ครับผมเก็บดอกไม้มาคู่นึงครับเดี๋ยวจะพาลอดครับ ดีครับมีพ่อมาพาลอดท้องช้างเนาะ จะลอดท้องช้างสะเดาะเคราะห์นะครับ
มันเหี่ยวแม่ป๋า
ครับเก็บดอกยังก็ได้ดอกนี้ดอกครับผมคู่นึงครับผม
นี่ครับมันเหี่ยวครับเนี่ย
หน้าบ้านก็มีต้นดอกเหลือง
เดี๋ยวลอดท้องช้างก่อนเนาะมะนาวเดี๋ยว มะนาวลอดท้องช้างนะครับ ก็จะลอดท้องช้างสะเดาะเคราะห์บูชาโชคนะครับเนาะ เป็นโชคดีมีชัย
ขึ้นหัวเลยเดี๋ยวขึ้นที่ค้านเอา ที่ค้านปลูกหมา ไปมามาไปมาจ้า มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มากมาย
สาธุเด้อพระเจ้าช้างให้พระลอดท้องช้างอยู่ดีไม่แรงเด้อสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพภัยสัพพะเคราะห์เสนียดจังไรจะออกไปให้มันสำเร็จรูปผลด้วยนะโมพุทธายะเด้อสาธุชม รอดเลยครับผม เดี๋ยวเพิ่นพาหลอด ครับอธิษฐานเอาเด้อพญาช้างเอ้ยปกปักรักษาคุ้มครอง อยู่เย็นเป็นสุขเด้อความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่าให้มี ความเจ็บไปนำใบไม้ความไข้ไปนำใบตองสาธุน้องสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพภัยสัพพะเคราะห์ เสนียดจังไรจงออกไปให้หมดเด้อสำเร็จรูปผลด้วยนะโมพุทธายะ พระคำคุณคุณ เด้อพญาช้าง
แล้วลูกเกี่ยวมาให้
ปกปักรักษาครับ
กล้วยแล้วแม่
ครับ ให้โชคให้หมาน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพังมะนาวพายทองคำแฟมิลี่นะครับ
ที่เกิดปีเดือน
คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
รูปล่ะ
เดี๋ยว
หอมแก้มพ่อด้วย <laughs> หอมแก้มด้วย
<laughs>